โอเค พร้อมนะคะ
เย้
เย้ เย้ ที่ในใจ อยากลุกไปปรับแอร์จ้ะ
ไป
ขออีกนิดแล้วกันหนึ่งสองเหมือนเสียงมอเตอร์ไซค์แป๊บนึงมันมันมัน
เขา งั้นรถเมล์ต่อเลยนี่นะ
ไรเดอร์กำลังรับอาหาร
เย้
ยังขี่ไปไม่ถึงร้านเลยเหรอ
หิวข้าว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 
ทำไมหนูเจ็บคอตลอดเลย
เราตะโกน โอเคโอเค ได้อยู่สู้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 เป็นโนวะ เออเอ๊ะ
นั่งรถนานแล้วปวดตูด
จริงเรื่องวายวุ้นเรื่องวาย
โอ๊ย
ไม่ได้เตรียม ไม่ได้ยุ้ยไม่ได้ เราเล่นเราเล่น
ปวดหลังน้องปวดหลัง
ไม่มันต้องพิง
น้องเริ่มเป็นออฟฟิศซินโดรมค่ะ
ไม่เลยเราอยู่มาก่อนยุ้ยถ้ายุ้ยเป็นแล้วถ้ายุ้ยเป็นแล้วแล้วเราอันตรายกว่ายุ้ย
เป็นทุกอย่าง
พี่อยากกินชาเย็นมากแต่ว่ามันสภาพเนี้ย
เดี๋ยวเขาต้องถามพี่อะไรเป็นคอนเทนต์ กินอะไรคะ
มีจริงใช่ไหมคนที่
มี เขาดูเขาดูซีรีส์แบบว่าตกไก่เพลิน เฮ้ย อย่างเงี้ย แล้วมันตลกมาก หนูอยากหนูชอบพิมพ์ไปแซวเขาอยู่
จริงเหรอเอ็นดู
ใช่มันบอกว่าพี่คะกินร้านไหนคะน่ากินจัง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่มีเลย ลุ้นกันจะตายแล้วเนี่ยคู่เนี้ย
พี่ตอนพี่ท้องอยู่พี่น้องคลอดลูก
เดี๋ยวขึ้นปีใหม่เรา reunion ตรงนี้ใหม่หมด reunion เขาเรียกว่าอะไร
renovate
renovate
เยียบยอยเยวเยียบยอยเยว
มาประกาศข่าวดีค่ะ พี่แก้มท้องแล้วจ้า อ่ะทำหน้าที่กันหน่อยพี่แก้มทำหน้าที่กันหน่อย เพราะฉะนั้นนะคะคลิปนี้ฝากด้วยค่ะ
ฝากทุกคนด้วยค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งข้างๆให้พวกเราด้วยนะคะ
คอมเมนต์พูดคุยนะคะ ถือเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับพวกเราและแสดงความยินดีกับพี่แก้มด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เจอกันปีหน้าค่ะ Happy New Year ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย